หากย้อนกลับไปนะครับวันนี้เมื่อ1ปีที่แล้วครับประมาณสัก1ทุ่มกว่าๆที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์นะครับ
ครับ
มีเสียงระเบิดดังเกิดขึ้นที่บริเวณศาลท้าวมหาพรหมแล้วก็มีความวุ่นวายตามมาอย่างต่อเนื่องมีผลกระทบที่เกิดขึ้นมากมายนะครับ1ปีที่ผ่านมาฮะมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายท่านนะครับได้รับการเยียวยาไปแล้วแต่ภาพต่างๆมันก็ยังคงติดตรึงเอาไว้ในความทรงจำของคนไทยเพราะว่าจุดตรงนี้เป็นจุดใจกลางเมืองเป็นจุดที่ชาวต่างชาติรู้กันดีว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาไหว้เพื่อขอพรต่างๆเวลามาเมืองไทยครับเราจะไปย้อนรอยนะครับ1
ครับ
ปีที่ผ่านมากับเหตุการณ์ระเบิดที่สี่แยกราชประสงค์ครับ
เสียงระเบิดดังสนั่นแทรกเสียงคับคั่งจอแจบริเวณแยกราชประสงค์ท่ามกลางการจราจรที่ติดขัดในชั่วโมงเร่งด่วนช่วง1 ทุ่มของค่ำวันที่ 17 สิงหาคม 2558 แม้รัศมีความสั่นสะเทือนนั้นรู้สึกได้หลายร้อยเมตรแต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่านี่คือเสียงระเบิด และจากวินาทีนั้นประเทศไทยก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กระเป๋าเป้ที่ภายในบรรจุระเบิดกลายเป็นมัจจุราชฆ่าชีวิตนักท่องเที่ยวที่กำลังมากราบไหว้ขอพรท้าวมหาพรหมกลายเป็นโศกนาฏกรรมมีผู้เสียชีวิต 20 รายบาดเจ็บ 123 รายทั้งคนไทยจีนฮ่องกงมาเลเซียสิงคโปร์ญี่ปุ่นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์โอมาน ยังไม่ทันได้จับต้นชนปลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงแค่ประมาณ 16 ชั่วโมงต่อมาท่ามกลางความสับสนการระแวดระวังอย่างเต็มที่ เสียงระเบิดลูกที่2ก็ดังที่กลางเมืองอีกครั้งในบ่อน้ำใต้สะพานสาทร ไม่มีใครบาดเจ็บล้มตายจากระเบิดลูกที่2นี้แต่ความโกลาหลปั่นป่วนหนักขึ้นเพราะมีกระแสป่วนวางวัตถุต้องสงสัยทั่วกรุงและหลายจุดทั่วประเทศโดยไม่ต้องสงสัยเลยว่าความกังวลของคนไทยในชีวิตความเป็นอยู่จะปั่นป่วนหนักเพียงใด ขณะที่การตามไล่ล่าคนร้ายก็เป็นไปอย่างหนักเปิดดูกล้องวงจรปิดนับร้อยกับการแกะรอยการใช้โทรศัพท์มือถือของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจนนำมาสู่การจับกลุ่มชายที่สวมเสื้อสีเหลืองที่วางเป้ระเบิดตรงศาลท้าวมหาพรหมคือนายอาเดมคาราดัก จับได้ที่อพาร์ตเมนต์ย่านหนองจอกวันที่ 29 สิงหาคม 2558 และอีก2 วันต่อมา 1 กันยายนจับนายยูซุฟูมิไรลี่ได้ที่บริเวณชายแดนสระแก้วกัมพูชาในฐานะผู้ส่งกระเป๋าระเบิดให้นายอาเดม การถอดรหัสเหตุจูงใจและเครือข่ายวางระเบิดมีเพียงการแถลงจากตำรวจว่าตามเอกสารทั้งสองถือเอกสารระบุเป็นชาวตุรกีมีเครือข่ายเชื่อมโยงประสานสั่งการจากหลายประเทศ โดยเฉพาะในตุรกีและยังมีหญิงไทยที่แต่งงานกับชาวตุรกีร่วมในเครือข่ายด้วย ยืนยันไม่ใช่ก่อการร้ายข้ามชาติไม่เกี่ยวกับอุยกูร์ที่ไทยจับส่งประเทศจีนจนชาวตุรกีไม่พอใจถึงขั้นบุกรุกทำลายสถานทูตไทยในตุรกีก่อนหน้านั้น คาดว่าเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นจากความโกรธแค้นที่ไทยปราบปรามการค้ามนุษย์จนทำให้เครือข่ายนี้เสียผลประโยชน์ คดีนี้อัยการยื่นฟ้องนายอาเดมและยูซูฟูต่อศาลทหารข้อหาครอบครองระเบิดใช้ระเบิดฆ่าผู้อื่นรวม10ข้อหาเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2558 และขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการสืบพยานท่ามกลางการจับตาว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนผู้ต้องหามากน้อยเพียงใด เวลาผ่านไปแล้ว1 ปีแต่เสียงระเบิดยังคงกึกก้องและภาพเหตุการณ์ร้ายๆที่นำมาซึ่งความสูญเสียอย่างแจ่มชัดในความทรงจำและหลายคนเชื่อว่าเวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเข้มแข็งขึ้น แต่อย่างที่ว่าระเบิดกลางกรุง 17 สิงหาคม 2558 ได้ทำประเทศไทยเปลี่ยนและมาถูกตอกย้ำให้เสียงดังกว่าเดิมอีกครั้งเมื่อเกิดระเบิดและวางเพลิงใน 7 จังหวัดใต้ล่าสุดช่วงวันที่ 11-12 สิงหาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอำนาจผลประโยชน์หรืออุดมการณ์ บทจบสุดท้ายหนีไม่พ้นผู้บริสุทธิ์ที่กลายเป็นเหยื่อผู้สูญเสีย